สร้างอาชีพจากกระเป๋าผ้าภาพพิมพ์ธรรมชาติ
เราจะใช้จะเป็นผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าดิบอันนี้เป็นผ้าดิบธรรมชาติผู้จะใช้เป็นกระเป๋าผ้า
วัสดุอุปกรณ์ กระเป๋าผ้าดิบหรือกระเป๋าผ้าฝ้าย ดอกไม้ใบไม้ที่มีรูปร่างสีสันสวยงามตามใจชอบเลย อุปกรณ์สำหรับรองจะเป็นแผ่นรองตัดฟิวเจอร์บอร์ดหรือที่รองเขียนก็ได้ อุปกรณ์ที่ใช้ทุบจะเป็นที่นวดแป้ง ก้อนหิน หรือไม้ตีพริกก็ดี แรปห่ออาหาร กรรไกร เทป ถ้าพร้อมแล้วมาลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง นำฟิวเจอร์บอร์ดหรือที่รองมาใส่ไว้ในกระเป๋าเพื่อกันสีเปื้อน สอง นำดอกไม้ใบไม้มาวางไว้บนกระเป๋าผ้าตามใจชอบ จากนั้นเอาเทปมาแปะไว้เพื่อให้แบบที่เราทำไว้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการ สาม นำแรปมาคลุมแบบที่แปะเทปกาวไว้แล้ว เพื่อให้เวลาทุบสีไม่กระจายไปยังที่อื่นค่ะ สี่ นำแบบที่เราได้ไปทุบนะคะ จะทุบด้วยไม้ตีพริกก็ได้ ก้อนหินก็ได้นะคะ ทุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราพอใจนะคะ ทุบไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆจะสนุกมากเลยนะคะเมื่อเด็กได้แบบที่พอใจแล้วนะคะ สามารถดึงดอกไม้ใบไม้ออกมาจากกระเป๋าได้เลย เอาไปตากแดดให้แห้งสักหน่อยเป็นอันเสร็จพิธีค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ดีๆที่เราสอดแทรกเพื่อเสริมสร้างอาชีพ นอกจากเด็กๆจะสนุกในห้องเรียน ยังสามารถเอาบทเรียนนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพได้อีกด้วย